ที่ชอบเล่นของเล่นแบบไหนอ่ะไปดูภาพก่อนนะคะไปดูภาพก่อนเขาเล่นอะไรคะ เอารู้ได้ยังไงว่าหุ่นยนต์ล่ะ โอ้หุ่นยนต์นะพี่นิหารหรือเปล่า หุ่นยนต์น่าเล่นนะเด็กๆเก่งมากเลยวันนี้คุณครูยังไม่เสนอเรื่องเลย หุ่นยนต์น่าเล่นนะคะ อ่าหุ่นยนต์เดินได้ไหมเด็กๆเคยเห็น พูดได้ไหมหุ่นยนต์ พูดได้ลูกพูดได้หุ่นยนต์ทำไงแล้วกวาดบ้านก็ได้หุ่นยนต์ทำอะไรได้อีก ถูบ้านก็ได้ เออทำกับข้าวได้ด้วยเหรอหุ่นยนต์นี้สงสัยจะเป็นคุณแม่ใช่ละมั้งหุ่นยนต์เนี่ย อ้าวละค่ะหุ่นยนต์น่าเล่นวันนี้มาดูเรื่องราว ในวิชาดนตรีนี่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะ ในวิชาดนตรีเนี่ยคุณครูแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มผู้ชายหนึ่งกลุ่มกลุ่มผู้หญิง หนึ่งกลุ่ม เห็นไหมเด็กผู้ชายลองนับจำนวนดูสิเด็กผู้ชายกี่คนในห้องเนี้ยในในเรื่องเนี้ย ผู้หญิงกี่คนคะ ผู้หญิงสามผู้ชายสามเท่ากันหรือเปล่า เอ๊ะแล้วคุณครูจะอยู่ข้างไหนดีนะเนี่ยคุณครูยืน คุณครูอยู่ตรงกลางที่จะเข้าข้างผู้ชายก็ไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงก็ไม่ได้เดี๋ยวเกินนะ เอาละ ครูจะให้เด็กๆเนี่ยร้องเพลงที่คุณครูสอนเมื่อวาน โต้ตอบกันระหว่างผู้หญิง กับผู้ชายแล้วคุณครูก็เริ่มเล่นเปียโน คลอไปกับเสียงร้องของเด็กๆโอ้ เมื่อกี้เด็กๆร้องเพลงหนอนไปแล้วผู้ชายก็ร้องได้ผู้หญิงก็ร้องได้ก็ร้องโต้ตอบกันดีไหม อ่าผู้ชายก็บอกกระดึบกระดึบไปผู้หญิงก็กระดึบกระดึบไปเห็นไหมอ่าร้องได้อ่าเด็กๆสองคนนี้ก็ร้องสลับกันผู้ชายร้องบ้างผู้หญิงร้องบ้างนะคะ หลังจากนั้นหมดชั่วโมงคุณครูก็ให้เด็กไปพัก เด็กในสามคนนี้บอกว่าไงล่ะ แยมเนี่ยแยมผู้หญิงคนแรกนี่ชื่อแยม อีกคนหนึ่งชื่ออะไรดีล่ะ อีกคนหนึ่งชื่อเนย อีกคนหนึ่งชื่อแยมอีกคนหนึ่งชื่อเนยอีกคนหนึ่งชื่ออะไรดีล่ะ เอาล่ะ
เชต้าชื่อน้องเชแตม
อ๋อ ชื่อเชอแตมนะ อ้าวแยมบอกว่า แยมบอกเพื่อนๆว่าฉันเนี่ย ชอบร้องเพลงเพราะว่าร้องเพลงแล้วสนุกดี เด็กหญิงตัวอ้วนๆบอกกับเพื่อนๆตอนพักกลางวันว่าใช่ ฉันก็ชอบ แต่นายป๊อกนะสิ นายป๊อกนี่จะต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชายที่อยู่กลุ่มผู้ชายผู้หญิงก็อยู่กลุ่มผู้หญิงใช่ไหม แต่นายป๊อกนะสิร้องผิดโอ้เมื่อกี้เขาร้องเพลงกระดึบกระดึบไปนายป๊อกต้องร้องเพลงกระเด็กกระเด็กไปหรือเปล่า ร้องผิดอ่ะใช่ไหม นายป๊อกร้องผิดแล้วยังร้องเสียงดังอีกตอนนี้ฉันหิวแล้วล่ะเราไปกินข้าวกันดีกว่า เนยว่าพลางก็ค้อนประหลับประเหลือกเลยเจ้าเนยค้อนประหลับประเหลือกใส่ใส่เพื่อนๆแล้วใส่แยมใส่เชอเต็มใส่ใส่อะไรแล้วล่ะ
ใส่เนย
ใส่เพื่อนๆทุกคนในห้องนี้แหละ อ่าไปแล้วหิวข้าวแล้ว แยมกับเนยสนิทกันมากนะเด็กสองสาวเนี่ย ทั้งแยมกับเนยเนี่ยสนิทกันอยู่บ้านใกล้กันแล้วก็ไปโรงเรียนเดียวกัน นะคะแยมมาเที่ยวบ้านของเนย คุณแม่ก็บอกอ้าวแยม มาเล่นกับเนยเหรอเดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้ทานนะลูก คุณแม่ของเนย ก็บอกว่าเข้ามาในบ้านก่อนนะเดี๋ยวแม่จะไปเตรียมขนมมาให้ เนยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ใช่แยม แยมบอกว่าขอบคุณค่ะเห็นไหมแยมยกมือไหว้ขอบคุณคุณแม่ยังไม่ทันได้กินเลยแต่ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วเพราะคุณแม่มีน้ำใจเอาขนม มาเผื่อเด็กๆ เนยเข้ามาบ้านแยม นะคะ เล่นเกมโดมิโนกันดีกว่าแยม แยมกับเนยก็เล่นจะเล่นเกมกัน เป็นไงล่ะเนยเดินไปหยิบกล่องโดมิโนมา ข้างกล่องโดมิโนมีของเล่นเยอะแยะเลยเด็กๆลองสังเกตสิ ของเล่นมีอะไรบ้าง
ตุ๊กตา
มีตุ๊กตา มีมงกุฎโอ้น่าจะเป็นเจ้าหญิงหรือหรือนางฟ้า
นาง
นางฟ้าใช่ไหมคะโอ้ที่ชั้นนี่มีของเล่นเยอะแยะเลยแสดงว่าเนยมีของเล่นเยอะแยะเลย ขณะที่แยม กับเนยกำลังเล่นกันนั้น ว่าแล้วก็กินขนมกันอย่างอร็ดอร่อย ป๊อกมาแล้ว เจ้าป๊อกเพื่อนผู้ชายที่ร้องเพลงก็เพี้ยน เสียงก็ดังมาแล้วนะคะป๊อกเด็กผู้ชายข้างบ้านเดินเข้ามาอ่ะเล่นอะไรกันล่ะ ป๊อกมาถึงเห็นสองคนนี้กำลังเล่นเกมโดมิโนกันอยู่รู้จักไหมเกมโดมิโน เล่นเป็นไหมลูกเล่นเป็นไหม เป็นสนุกไหมเวลาเล่น
สนุก
สนุกนะคะป๊อกก็เดินมา เล่นอะไรกันล่ะ เด็กสองคนนี้เป็นไงอ่ะมาดูภาพต่อนะคะ ป๊อกตัวป่วนมาแล้วใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าป๊อกตัวป่วนหรือเปล่านะคะ อ่ะมาดูภาพป๊อกสิป๊อกหน้าตาหล่อหรือเปล่า เด็กๆเห็นป๊อกก็ยัง อู้ยังไม่มาเลยป๊อกมาได้แล้วนะคะ ป๊อกก็มาเที่ยวบ้านของแยมกับเนยด้วย อ้าวมาแล้ว ป๊อกมาแล้วป๊อกก็เลยสงสัยว่าสองคนนี้เขาเล่นอะไรกัน ป๊อกเลยถามมาเล่นอะไรกันน่ะ เนยก็บอกว่า เกมโดมิโนน่ะมาเล่นด้วยกันสิ เนยก็ชวน ป๊อกมาเล่นป๊อกจะเล่นหรือเปล่านะมาดูซิป๊อกจะเล่นหรือเปล่า ป๊อกเล่นอยู่พักหนึ่ง ตะโกนเสียงดังว่าอืมเจ้าป๊อกนี่เล่นเล่นไม่สนุกอีกแล้วเจ้าป๊อกนี่เสียงดังแล้วก็บอกว่าไม่เห็นสนุกเลย ไปเล่นฟุตบอลดีกว่าสนุกกว่าตั้งเยอะ อืมเจ้าป๊อกเล่นเล่น เป็นไงตัวเองไม่พอใจแล้วเพราะว่าเล่นสงสัยเล่นแพ้เขาก็เลย ก็เลย ขี้แพ้ชวนตีใช่ไหม เล่นแพ้เขาอะสิก็เลยไม่อยากเล่น แยมกับเนยแปลกใจเหมือนกันที่อยู่ๆป๊อกก็ตะโกนเสียงดังไม่เอาล่ะฉันไม่ชอบฉันไปเตะฟุตบอลดีกว่า เนยกับแยมกำลังเล่นกันอยู่ก็เลยตกใจ นะคะ เนยก็บอกว่าเอ๊ะเธอเป็นอะไรล่ะป๊อก ว่าแล้วป๊อกก็ทำไงล่ะ ฉันไม่ชอบไง ป๊อกหน้างอทันทีเลยเอามือปัดชิ้นส่วนโดมิโนกระจายเต็มพื้น เนยทั้งตกใจแล้วก็เสียใจจนร้องไห้ออกมา เป็นไงเจ้าของบ้านตกใจเพื่อนทำไมทำกิริยามารยาทอย่างนี้ เล่น ไม่เล่นก็เป็นไงทำไมจะต้องไป ไปปัดโดมิโนทำไมล่ะเพื่อนๆเล่นอย่างสนุกสนานอยู่ก็เลย เนยก็เลยร้องไห้เสียใจที่ทำไมป๊อกทำอย่างนี้ คุณแม่วิ่งเข้ามาดูว่าเนยร้องไห้ทำไมเพราะได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้ เจ้าเนยก็ร้องไงเลย ไม่โดนลูกใครผิด
อืม
ตาย
อืม
ก็ป๊อกนะสิคะปัดโดมิโนหล่นหมดเลยค่ะแม่ แยม กับเนยเป็นไงเนยแยมบอกกับแม่ แม่ก็ถามป๊อกป๊อกก็เลยบอกว่าก็ผมอยากเล่นฟุตบอลนี่ครับ ป๊อกก้มหน้าเงียบอีกสักครู่ก็บอกเสียง กับคุณแม่ว่าผมไม่ได้โกรธนะครับ ผมอยากให้เนยกับแยมไปเล่นฟุตบอลด้วยนี่นา แสดงว่าเป็นไงเขาไม่อยากเล่นโดมิโนแล้วแต่เขาอยากเล่นอะไรลูก เล่นฟุตบอลก็เลย บอกสาวๆว่า
ผมมีหนังสือตอนเนี้ยผมหนังสือมาแจกนี่
ก็เลยบอกสาวๆว่าไปเล่น ฟุตบอลกันดีกว่านะคะ ว่าแล้วป๊อกก็เลย ไปเอาหุ่นยนต์มาให้เพื่อนๆ บอกว่าฉันได้ยืมไปเล่นที่บ้านก็ได้นะ อุ๊ยไม่ใช่ เนยบอกว่า ฉันมีหุ่นยนต์อยู่เล่นหุ่นยนต์กันไหมล่ะ จริงเหรอเธอใจดีจังเลยนะ ป๊อกยิ้มอย่างดีใจเพราะได้หุ่นยนต์หนึ่งตัว ถ้าเธอไม่เกเรเธอจะได้เล่นที่บ้านฉัน ก็ได้นะ แยมบอกกับ ป๊อกนะป๊อกก็เลยยิ้มอย่างมีความสุขได้ได้อะไรคะ ได้หุ่นยนต์แล้วตอนนี้ไม่เล่นแล้วฟุตบอลเพราะว่าฟุตบอลก็ไม่มีเพื่อนเล่น แยมก็เลย นอกจากนั้น เมื่อเล่น กันเรียบร้อยแล้วคุณแม่ก็ยังมีขนมมาแจกด้วยมีน้ำ มาให้ดื่มด้วยมีทั้งขนมแล้วก็มีอะไรคะ น้ำส้มให้แก้วให้คนละหนึ่งแก้ว ทั้งสามก็เลยทั้งกินน้ำกินขนมอย่าง อร็ดอร่อยไหนจะได้เล่นหุ่นยนต์อีกต่างหาก ป๊อกบอกว่าขอโทษนะที่ฉันน่ะพูดเสียงดัง แล้วก็ทำให้โดมิโนของเธอหล่นหมดเลย ป๊อกพูดพลางก็ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มอย่าง อย่างอะไรล่ะ อร็ดอร่อยโอ้ยมีความสุขจังเลยมาบ้านมาบ้านเพื่อนแล้วได้กินขนมด้วยได้เล่นด้วยนะคุณแม่ใจดีจังเลย เด็กๆของคุณครูล่ะ เนยบอกว่าไม่เป็นไรจ้า ถ้าเธอขอโทษพวกเราฉันก็จะไม่โกรธเธอแล้วล่ะ เนยหยิบขนมส่งให้ป๊อกโอ้ป๊อกกินทั้งขนมเล่น เล่นอะไรคะ หุ่นยนต์ ตอนนี้ป๊อกรู้แล้วว่าเพื่อนที่ดีต้องรู้จักแบ่งปัน ของให้กันและกันไม่รังแกและก็ไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำได้แบบนี้ป๊อกก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเชียวล่ะ ตอนนี้ป๊อกรู้แล้วว่าตัวเองนั้นชอบเสียงดังแล้วก็ชอบเกเรกับเพื่อนผู้หญิง ก็เลยปรับปรุงตนเอง ต่อไปนี้จะไม่ทำเสียงดังแล้วแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆด้วย เป็นไงหุ่นยนต์ก็ได้เล่นขนมก็ได้กินน้ำก็ได้ดื่ม อร่อยไหม เด็กๆอยากได้อย่างนี้หรือเปล่า โอ้ยอยากได้เหมือนกันอยากได้ หุ่นยนต์เหมือนกันนะคะเอาละค่ะเมื่ออยากได้หุ่นยนต์วันนี้เราก็มาเรียนต่อ อ่ะปรบมือให้ เด็กชายป๊อกหน่อย เด็กชายป๊อกน่ารักแล้วนะคะเด็กๆจะเห็นว่าเด็กชายป๊อกน่ารักก็เพราะใครล่ะ ก็เพราะมีเพื่อนที่ดีนี่เองนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูซิ เด็กๆมาดูซิว่า ทำไมแต่ละท้องที่เราจึงมีอาชีพไม่เหมือนกันเพราะอะไรคะลูก เพราะอะไร